True BUFC TV 2020 สัปดาห์นี้ พบกับวิดีโอเปิดตัวเฮแบร์ตี้ ดาวยิงป้ายแดงของทัพแข้งเทพ พร้อมบรรยากาศเบื้องหลังการถ่ายทำ แล้วมาพูดคุยกับเฮแบร์ตี้ถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมทัพแข้งเทพในช่วง True Story
For my personal target is always do the best. I only have to think about win the game, not to show about me.
ชมบรรยากาศเกมการแข่งขันในศึกช้าง FA คัพรอบ 32 ทีม ที่ทัพแข้งเทพเปิดบ้านรับการเยือนของเสือดาวเชียงรายในช่วงแข้งเทพคอร์เนอร์
สวัสดีครับ ผมเบียวณัฐวุฒิ สุขสมครับ ช่วงนี้แย่แม่ก็บอกครับ
เบียวณัฐวุฒิ สุขสุ่มจะมาตอบคำถามที่ถามมาจากทางบ้านในช่วงนี้แย่แม่ก็บอก
จักริดเวชภิรมย์ครับ ผมอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มีฟุตบอลเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
ครับ จะเข้ามาเอาของเร็วหน่อยเหรอครับ ได้ไม่มีปัญหาผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ โอเคครับ แล้วมาเอาอะไรวันนี้ โอ้ย จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ไปตรงนั้น
<laughs>
Hello, True Bangkok United fans. Heberty is true.
ในร้านพอดี คือแบบมึงพอไปถึงปุ๊บมึงอย่าเพิ่งแบบไปยืน
Nice to meet you. I'm Heberty Fernandes. I play forward, number 37, Bangkok United.
Oh, I feel amazing feeling. I feel very happy to join to one of best team here. So I feel very happy. The mentality of the club, the professionalism is when I joined, I see, when I come to training, I see many things like professional. So I feel very happy how they treat the players. So I feel very happy. Yeah, we talk a lot. We know each other for long. Also feel happy. Coach Ben is amazing coach. Also the players I work with, so very good players. And also another players I didn't play together, but I always play against BU, amazing players. So we have a very good team, and I expect to help to get our targets. For foreigners player, I think Everton. We always together when we have a free time. For Thai players, I think Tristando.
คริสตองโด
Yes, when I come to Muangthong, he always with me. So we have a very good relationship. I think Tristando. Yeah, I feel happy to doing the training with them. I also don't train a lot past months because I get injured, but now everything back okay. So I feel happy to come a new club, to have a new challenge, and also new friends to help. Will be a tough game. I know they know me very well, but I'm excited to have this game. And I only have to think about win the game, not to show about me. It's more important the 3 points.
For the team, always to be champion is always our target. For my personal target is always do the best, always be on the top, top assist, top scorer, always to be the best. Hello, BU fans. I'm very happy. I'm very proud to be here. I hope we enjoy this period together, and all together we can have a success. Thank you very much about all the supporters. See you soon.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ2-0จากผู้เล่นหมายเลข11อาร์โน วาเลส
เรียบร้อย
1,238 คนขอบคุณครับ
ไทยลีก ทุกอาทิตย์อะ ขึ้น ไปขึ้น ได้แล้วนะ ไปขึ้น
เพิ่มเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 3 นาที
สวัสดีครับผมเบียวณัฐวุฒิ สุขสุ่มครับช่วงนี้แย่แม่ก็บอกครับ ก็ถ้าเบอร์ที่ผมชอบจริงๆผมชอบหมายเลข9ครับเพราะว่า ผมใส่ตั้งแต่เด็กแล้วครับหมายเลข9ก็คือก้าวหน้าครับผมชอบหมายเลข9ครับ พี่ซอครับธีรเทพมิโนไทยครับ ก็มีหลายคนครับแต่ว่าที่ชอบมากๆก็หลุยส์ ซัวเรสครับ ไม่ครับเพราะว่าผม ทำในสิ่งที่ผมรักก็ไม่คิดจะท้อเลยครับ เพราะว่าผมอยู่กับฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กแล้วก็มีฟุตบอลเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผมที่ได้อยู่กับผมได้เล่นด้วยกันทั้งวันนะครับแล้วพอได้เล่นด้วยกันทุกวันมันก็ทำให้รักในกีฬาฟุตบอลนี้ครับ อานนท์ครับ ถ้าตัวผมก็จะ หาวิธีไปทำในสิ่งที่ผมรัก ด้วยวิธีไหนก็ตามผมก็ ต้องหาวิธีไปให้ได้ต้อง ขออ้อนพ่ออ้อนแม่ขนาดไหนผมก็จะยอมทำครับ กดดันมากครับ ทำให้เต็มที่ไว้ก่อนนะครับไม่รู้ผลมันจะออกมายังไงแต่ถ้าผมเชื่อว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้ว มันก็ดีสำหรับเราแล้วครับ ก็ช่วงแรกๆก็กดดันครับแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็เครียดหลายๆอย่างที่ไปเล่นฟุตบอล ที่ญี่ปุ่นซึ่งมันยากมาก แล้วก็ พยายามทำเต็มที่ครับ ไม่จริงครับมันเป็นข่าวลือครับ รูปร่าง ดีแล้วครับรูปร่างถือว่าสูงใหญ่แต่ว่าก็ต้อง ไป เสริมในเรื่อง การยิงสกอร์และจบสกอร์อะไรพวกนี้ครับ เข้ายิมครับแล้วก็ซ้อมเต็มที่ครับ มาสนามเลยครับ มันเป็นจังหวะฟุตบอลมากกว่าครับกองหน้ามันก็ต้องอยู่ในบล็อกเข้าทำประตูมัน ก็ต้องเข้าไปอยู่ในจุดที่ สามารถส่งฟุตบอลไปในตะข่ายได้ครับ จักริดเวชพิรมครับ
ใช่เหรอ อันนี้แกล้งมาเนี่ย
<laughs> เอเวอร์ตันกอนซาเวสครับเอเวอร์ตัน
ทำไมทำไม อ๋อเอตัน
ครับ ก็ มันก็ทั้งหมด มันก็อยู่ที่เราซ้อมครับ เราอยากจะเก่งใน เรื่องการทำประตูจังหวะไหนเราก็ซ้อม จังหวะนั้นให้มันเก่งครับ ดีใจมากครับดีใจมากๆเพราะยิ่งได้เห็นหน้าลูกครั้งแรกโอ้โหผมดีใจ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้แย่แม่ก็บอก คนต่อไปผมขอส่งต่อให้กับจักริดเวชพิรมครับ